สนับสนุนโดย All New Suzuki Fronx
All New Suzuki Fronx.
จองและรับรถ All New Suzuki Fronx วันนี้รับสิทธิ์ซื้อแพ็กเกจบำรุงรักษารถยนต์ เจ็ด ปี ราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมรับข้อเสนอผ่อนสบายๆ เดือนละ หกพันแปดร้อยสิบสอง บาท รับโปรสุดคุ้มได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะ ขับเคลื่อนไปกับ Suzuki สนับสนุนโดย Dip ซี บี ดี เมื่อสั่งซื้อชุดเริ่มต้น oil หนึ่งขวด gummy สามซองราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หรือแคปซูลหนึ่งกระปุกบวก gummy สามซอง ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท รับฟรี กระเป๋าอเนกประสงค์ Dip Toiletry Bag มีจำนวนจำกัด มูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ฟรี หนึ่ง ใบ ฝากด้วยนะครับ partner ช่อง JK Jackie นะครับ Dip ซี บี ดี ผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็น oil แคปซูลหรือว่า gummies นะครับ มีโปรโมชั่นดีๆ ฝากคุณผู้ชมผ่าน ไลน์ แอด Dip Jackie ถ้าสั่งซื้อชุดเริ่มต้น อย่างน้อย สามพันห้าร้อย บาทขึ้นไปก็จะได้รับหน้ากากนะครับนี่ครับช่วยในการนอนหลับ มีประสิทธิภาพนะครับเป็นตัวเสริมนะครับอันนี้เป็นตัวช่วยในร่างกายของคุณผู้ชมนะครับสารสกัดกัญชงจากธรรมชาติไม่ใช่ยาเสพติดเอาล่ะฟุตบอลยูโรปาลีก ก็เรียบร้อยแล้วเรียกว่าเป็นไปตาม แนวทางเดียวกันกับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกวันนี้จะมีการจับสลากประกบคู่ในรอบเพลย์ออฟนะครับคล้ายๆกันนะครับ pattern เอาดูทีมที่เข้ารอบก่อนนะครับ หนึ่งเดียวจากอังกฤษนะครับในรอบ ที่เข้าแบบอัตโนมัติเลย ไม่ต้องมาเพลย์ออฟก็คือแอสตันวิลล่าเฉือนเอาชนะคู่แข่งไปสามประตูต่อสองแต่ก็สังเวยด้วยการเสียโอลิวัตกินเจ็บลียงวิลล่ามิทแลนด์เลโอเบติสปอร์โตบราก้าสองทีมนี้จากโปรตุเกสนะครับไฟบวกแล้วก็โรม่าเยอรมนีก็มีไฟบวกอิตาลีมีโรม่าสเปนมีเรอัลเบติสทีมของอันโทนีปีกอดีตปีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ครับมิทแลนด์นี่อีกทีมหนึ่งแล้วก็ฝรั่งเศสก็ส่งเข้าประกวด ส่วนทีมที่ เป็นทีมวางแล้วกันนะครับเก้าถึงสิบหก ก็มีเก้งโบโลญญาสตุตการ์ดเฟเรนซ์วอลลอสทีมวางของรอบเพลย์ออฟนะครับ วิกตอเรียเพอร์เซนซิเวนาสเวดาคือเลสตาเบลเกรดและเซลตา ส่วนไม่ใช่ทีมวางก็ พี เอ โอ เค ลิวเฟเนบาเช่พานาธิไนกอสเซลติกลูโดโกเลสนะครับ จี เอ็น ดินาโม จี เอ็น เค แล้วก็บรานเบอร์กา จากนอร์เวย์นั่นเอง นี่คือบทสรุปเบื้องต้นหลังจากผ่านรอบ league phase เดือนหน้าก็ช่วงกลางเดือนก็จะเริ่มเป็นรอบเพย์ออฟ นะครับหลังนั้นสิ้นเดือนก็จะทราบว่า อีกแปดทีมทั้งแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ยูโรปาลีกเนี่ย ใครจะได้ไปประกบคู่แล้วเตะรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนมีนาคม เพราะนั้นก็มันก็เริ่มเข้มข้นขึ้นนะครับ พรุ่งนี้เช้าก็จะมีผลการจับสลากประกบคู่พวกเพลย์ออฟทั้งหลายนะครับ เบื้องหลัง เบื้องลึก ของคนเบื้องหลัง โอ้โหพูดให้มันยาก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเบื้องต้นกับการออกสตาร์ท ของโค้ชรักษาการไมเคิลคอริกชนะ แมนซิตี้ทีมลุ้นแชมป์ชนะอาร์เซนอลทีมเต็งแชมป์สองนัด นะครับยิงไปห้าเสียสองนี่ถือว่าเป็นผลงานที่สุดยอดมากๆ เอาเป็นว่าปีครึ่งที่ผ่านมานับตั้งแต่รูเบนอโมริม คุมทีมแล้วมาเป็นคาริกเนี่ย นี่คือสองเกมที่สุดยอดที่สุดสร้างชีวิตชีวาให้กับแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทุกคนมองโลกไปทางบวกหมดหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปจากยุคอโมริมไม่ว่าจะเป็นระบบการเล่นการเลือกตัวผู้เล่น วิธีการเล่น แล้วก็ชัยชนะมันมาตอบโจทย์ทุกอย่างไอ้ตรงเนี้ยหลายคนก็บอกเฮ้ย มาปีครึ่งมันทำไมไม่เป็นแบบนี้วะ <laughs> ผมบอกเลยว่าความแตกต่างผมเคยพูดไปแล้วในรายการของเจ๊ดำนะครับช้างเพื่อนเจ๊พาเมาส์อ่ะผมว่าเรื่องของสตาฟโค้ชเนี่ยสำคัญอย่างที่บอกว่าสตาฟโค้ชของรูเบนอโมริมเนี่ย อายุไม่มากสามสิบนิดๆแล้วก็เป็นคนโปรตุเกสเป็นส่วนใหญ่ เออตรงนี้ถามว่ามันดีไหมก็ดีแหละคนทำงานมันก็มาเป็นชุดอะนะ แต่ปัญหาคือว่าก็คุณก็มาทำงานกับทีมใหม่วัฒนธรรมใหม่แต่ว่า คุณดูทีมงานของคาริกเป็นคนอังกฤษล้วนๆเลยอันเนี้ยเหมือนกับ ต้องการ ปรับเปลี่ยนเรื่องการสื่อสาร ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการซ้อมอะไรก็แล้วแต่ สิ่งเดียวนะครับอย่างที่เราทราบกันดีว่าต่อให้คุณ โคตร pro license จบมาจากดาวอังคารหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณมีความรู้มาเต็มกระบาลพูดแบบแบบหยาบๆก็แล้วกัน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือมันคือการถ่ายทอดความรู้คุณเนี่ย ปรัชญาอะไรของคุณก็แล้วแต่ ไปสู่ นักฟุตบอล นะครับนักฟุตบอลถ้านักฟุตบอลทำได้อย่างปรัชญาคุณเนี่ยเดี๋ยวสิ่งอื่นๆมันก็จะตามมาแฟนบอล ความรู้สึกความคาดหวังอะไรต่างๆความกดดันใช่ไหมสิ่งที่อโมริมยังทำไม่ได้คือเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยในหัวเขาเนี่ยถามว่าเขาเป็นโค้ชที่มีความรู้มีอะไรมันมีอยู่แล้วทุกคนนะ นะครับมันมีอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่ามันยังไม่สามารถดึงออกดึงออกมาแล้วแต่ยังไม่สามารถระหว่างทางเนี่ยไปสู่นักฟุตบอลเนี่ยนักฟุตบอลยังไม่ไม่ get ไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เราได้เห็นในสองนัดไง ไม่ใช่ว่าแมนยูชนะสองนัดแล้วเรามาพูดแต่ว่าเราพูดถึงข้อเท็จจริงการเปลี่ยนแปลงถามว่าทำไมมันถึงมีชีวิตชีวามากขึ้นในเรื่องของการเล่นผมไปแอบดูการซ้อมของแมนยูซึ่งก็ได้ดูจาก Manchester Evening News หรือว่า เอ็ม อี เอ็น เนี่ยก็ก็เลยพอเข้าใจว่าเออมันก็ก็จริงอะนะอ่ะอันนี้ก็เลยมาพูดถึงเจาะลึกคนเบื้องหลัง ที่อังกฤษเนี่ยเขามองไปที่สตีฟฮอลแลนด์คือมือขวา จริงๆทีมงานก็มีหลายคนนะ เอาหลักๆที่ทุกคนรู้จักก็ โจนาธานวูดเกตเนี่ยคืออดีตเซนเตอร์ทีมชาติอังกฤษอยู่แล้ว สตีฟฮอลแลนด์นี่อดีตมือขวาเซอร์แกเรตเซาเกตนะครับอันนี้หลักๆที่ทุกคนมองแล้วก็จอห์นนี่เอแวนแน่นอน อันนี้สายเลือดแมนยูอยู่แล้วไม่ได้แปลกนะครับแล้วก็อีกสองคนของที่คาริกเอามา แต่ว่าหลักๆเนี่ย คือสตีฟฮอลแลนด์เขามองนี่เพราะสตีฟฮอลแลนด์เนี่ยทั้งชีวิตเขาคือ number two มือขวา อาจจะเป็นมือขวาตลอดกาลก็ได้ นี่มาเจาะตรงนี้นิดหนึ่งผมไปอ่านมานะครับจากหลายสื่อหลักๆเลย บี บี ซี บ้าง The Guardian Telegraph หรือว่า The Athletic เนี่ย สรุปมาให้คุณผู้ชมง่ายๆเลยให้ให้เข้าใจเลยว่า สตีฟฮอลแลนด์ เป็นบุคคลเบื้องหลังนะครับเป็นทีมงานของคาริกที่คาริกนั้นจิ้มเลยเห็นไหมคาริกเขามีเขาเขามีของเขาอยู่แล้ว แต่เขาจิ้มเนี่ยแหละ สตีฟฮอลแลนด์นะครับอ่ะก็สตีฟฮอลแลนด์เนี่ยเล่าสักนิดหนึ่งว่าเขาได้ประกาศนียบัตรวิชาชีพ โค้ชระดับ A ก่อน เมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ที่ฝรั่งหรือที่อื่นนะที่เมืองไทยผมไม่ขอพูดแล้วกัน พอได้คุณได้ A แล้วเนี่ย คุณต้องไปคุมทีมก่อน สอง ปี เพื่อที่จะสมสะสมประสบการณ์แล้วคุณถึงมาเรียนยูฟ่า Pro License อ่ะเขาก็ตามขั้นตอนครับเหมือนเจอราร์ดเหมือนแลมพาร์ดเขาต้องทำแบบนี้ พอได้ A ปุ๊บก็ไปคุมทีมแล้วก็กลับมาเรียน Pro License อันนี้ก็คือวิชาชีพขั้นสูงก็แล้วกันได้ยูฟ่า Pro License อ่า ฮอลแลนด์เนี่ย ได้ Pro License อายุยังไม่ถึง ยี่สิบห้า เลย เพราะนั้นเนี่ยเรื่องของการทำงานด้านโค้ชเนี่ย มันก็มันมีประสบการณ์ไงเพราะ เขาไม่ได้มีประสบการณ์เรื่องการเป็นนักบอลจริง แต่ประสบการณ์งานโค้ชมันมีอะไรมากกว่าการเป็นการประสบการณ์การเป็นนักบอลนะ เพราะอะไรมันคือการ พูด การถ่ายทอด การคุมทีมซ้อม การเจอปัญหาการแก้การอะไรตรงนี้ตัวนี้นักเตะเนี่ย รับผิดชอบในส่วนตัวถูกไหมแต่คนเป็นโค้ชหรือผู้ช่วยอะไรต่างๆเนี่ยเขามองภาพกว้าง เพราะฉะนั้นฮอลแลนด์เนี่ยมีประสบการณ์นี้มาก ก็ไม่แปลกที่คาริกจะ ดึง เอาตรงนี้มา คุณสมบัติเด่นนะครับ อันนี้เขาแซวด้วยเขาบอกว่าอะไรนะ ตอนที่ ฮอลแลนด์เนี่ยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วได้ A นะครับ เอ่อ A license เนี่ยยังไม่ได้ Pro นะ A ก่อน เขาบอกว่า โจนาธานวูดเกต คาริกยังเรียนมัธยมเลย <laughs> ใช่ไหมผมอ่านดูเขาขำอยู่นะเออ เออบอกคาริกยังเรียนมัธยมอยู่เลย <laughs> อ่ะก็ก็เรื่องหนึ่งเอาละตรงนี้ก็สำคัญสิ่งที่เป็น ภูมิหลังของเขานิดหนึ่งจริงๆเขาเป็นโค้ชเยาวชนเชลซีนะแล้วอังเด บิลาสโบอาสโค้ชวัยรุ่นของโปรตุเกสเนี่ยดึงขึ้นมาช่วยงานเขานะครับเขาบอกว่าตอนนั้นเขาไปพักร้อนที่สเปนแล้วก็ โบอาสโทรมาบอกให้คุณขึ้นมาทำชุดใหญ่เลยมาเป็นสตาฟโค้ชเขาก็เลยเริ่มงานจากตรงนั้นหลังนั้นเขาก็จะได้ทำกับกุสซิดดิ้งมูรินเย่ขอไปครับมูรินโญ่รอบสองมีคนสุดท้ายที่เขาได้ทำคือคอนเต้นะครับซึ่งเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยแล้วก็งั้นเขาก็ไปไปทำงานกับแกเรตเซาเกต อ่ะจุดเด่นของฮอลแลนด์นะครับเรื่องจิตวิทยาเป็นคนที่ นิ่ง นิ่งเนี่ยไม่ได้หมายความว่าไม่รู้เรื่องอะไรนิ่งเนี่ยไม่ได้หมายความว่า เอ่อไม่มีอะไรในใจแต่อาจจะเป็นความนิ่ง ที่มันมีความพุ่งพล่านอยู่ในใจ นิ่งแบบไม่พอใจเขาบอกแต่ไม่มีใครอ่านออกแต่พอเขาสื่อสารออกมาทุกคนก็จะรู้ว่า เอ่อทางด้าน ฮอลแลนด์แมตต์ฮอลแลนด์เนี่ยเอ้ยขออภัยครับสตีฟฮอลแลนด์ เขาคิดอะไรอยู่นะครับ เอ่อที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องของจิตวิทยานะเขาผ่านเรื่องความกดดันอะไรหลายอย่างเป็นคนที่ เขาบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดเรื่องของการเป็นทีมงานสตาฟโค้ชเองเนี่ยก็ต้องช่วยลดความกดดันให้โค้ช นะลด แรงกระแทกต่างๆนะครับเป็นคนที่ให้คำปรึกษาและเป็นคนที่มองภาพกว้างเรื่องแท็กติกด้วยหลายเรื่องเลย กระซิบกระซิบบอกบอก รับรู้ข่าวสารมาบอกบอก เพื่อประโยชน์ของโค้ชซึ่งเป็นหัวหน้าใหญ่ของเขาอ่าอันเนี้ยเขาถึงได้เข้าคู่ทำงานกับเซอร์แกเรต เซาเกตได้ค่อนข้างดีแล้วก็ได้ทำงานกับพวก คอนเต้พวกมูรินโญ่ซึ่งเขาได้รับคำชมมากกูซิดดิ้งก็ชมเขานะว่าสตีฟฮอลแลนด์เนี่ยเป็นมือสองเป็น number two ที่ดีอ่ะตัดตอนมาตรงนี้เรื่องการซ้อม เข้มข้นจริงแต่ซ้อมน้อยลง ไม่เหมือนอมริมซ้อมอยู่นั่นแหละซ้อมเยอะไปหมดตำราโอ้แบบแผนการซ้อมแต่เขาบอกว่า ซ้อมให้เข้มข้นแต่ระยะเวลาสั้นลง ไม่ต้องยายืดยาว แล้วให้แบบแผนการซ้อมนั้น นักฟุตบอลมีความสนุกในการซ้อม แล้วมันจะไปสนุกในการเล่น อันนี้อันนี้คือแบบแผนที่ เขาและไมเคิลคาริก ร่วมกันถ่ายทอดสตาฟโค้ชทุกคนนะครับอันนี้สตีฟฮอลแลนด์เขาบอกแบบนั้น และที่หลายคนก็พอจะทราบอยู่แล้วแฟนแมนยูก็คือว่า ทุกวันนี้มาโอลด์แทรฟฟอร์ด เรียกว่า มามาถึงเนี่ยมาประชุมทีมแล้วก็ ใช้เวลาก่อนแข่งเนี่ย ไม่เกินสองชั่วโมงอโมริมเขามาเร็วไม่รู้มาทำไมสามสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเนี่ยเห็นเขาเขาแซวกันนะ แต่ตัวคาริกและทีมงานอย่างสตีฟฮอลแลนด์เนี่ยเขาปรับตรงนี้พอเขาดูเขาก็ต้องศึกษาไว้อโมริมทำอะไรบ้าง และทำอะไรจึงทำให้ ทีมมีปัญหาหลายๆเรื่องทั้งระบบทั้งอะไรก็ว่านไปตรงนั้นแต่ตรงนี้มันเป็นเรื่องเรื่องภายในซึ่ง สื่อเขาไปเจาะมาอ่ะมา ซ้อม ไม่นานแต่เข้มข้นแบบแผนต้องสนุก นะเออ แผนแผนการซ้อมต้องสนุก มาสนามแข่ง มาช้าก็ได้ไม่ต้องรีบเออสองชั่วโมงเนี่ยเพราะคุณจะมีเวลา warm up เนี่ยสามสิบถึงสี่สิบนาทีโดยหลักการ นะครับก็น่าจะสมมติบอลเตะบ่ายสามที่อังกฤษ บ่ายสองสิบห้าบ่ายสองยี่สิบเนี่ยสองสิบห้าประตูก็เราออกมาแล้ว บ่ายสองยี่สิบปึ๊บไป ออกมาพร้อมกันเนี่ยใช่ไหมบ่ายสองสิบนาทีขออภัยปุ๊บบวกไปอีกสามสิบนาทีก็บ่ายสองสี่สิบบ่ายสองสี่ห้าเข้าไปเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวภายในเวลา สิบนาที บ่ายสองห้าห้าก็เดินออกจากอุโมงค์เพราะบอลคิกออฟบ่ายสามใช่ไหมที่อังกฤษนะเพราะนั้นก็จะเป็นเป็น routine แบบนี้อันนี้เขาเหมือนเขามาปรับอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเนี่ยแล้วก็ อีกจุดหนึ่งที่ฮอลแลนด์ สตีฟฮอลแลนด์มีความเก่งก็คือเขา ได้เรียนรู้เรื่องวิธีการเล่นแท็กติกจากหลายๆชาติ จากการที่เขาคุมช่วยเซาเกตแกเรตเซาเกตคุมทีมชาติอังกฤษเขาก็จะได้ตรงนี้มานะครับมาทำให้ ความรู้ประสบการณ์เขามากขึ้นและก็ช่วยงานคาริกนะครับก็ถือว่า เป็นความยอดเยี่ยมและหลายคนบอกว่าเขาบ้าบอลมากคุณคิดดูคนอะไรเรียนโค้ชตั้งแต่อายุยี่สิบเอ็ด นักบอลเนี่ยผมว่า มันคล้ายๆมูรินโญ่แหละ คนเหล่านี้มันจะมีความรู้ประสบการณ์ฟุตบอลเยอะและก็มาช่วยงานได้นะ อ่ะ ประมาณนี้นะก็เดี๋ยวเราดูเจอกับฟูลแลมอีกสไตล์หนึ่งในสุดสัปดาห์นี้หลังจากคุณล้มทีมที่เล่นเกมรุกได้ดีที่สุดในประเทศสองทีมแล้วนะก็คือแมนซิตี้กับอาร์เซนอลตอนนี้คุณจะมาเจอกับฟูลแลมทีมกลางตารางก็จะต้องจะต้องแท็กติกจะต้องปรับ ส่วนเรื่องอาร์เนอร์สล็อตหนังเหนียวเนี่ยผมก็เคยพูดไปแล้วนะ สื่ออังกฤษเขาก็ยืนยันอีกครั้งเพราะกระแสเรื่อง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายแฟนไม่ชอบสไตล์นู่นนี่นั่นแต่ว่าง่ายๆเลยนะครับหนึ่งมันอยู่ที่ เอฟ เอส จี เขาประเมินอย่างไรตอนนี้เขายังไม่บ่อยเลยว่า <coughs> ต้นทุนเขาสูงกว่าหลายคน เรื่องการให้สัมภาษณ์ ไม่พาดพิงบอร์ดอันนี้ชัดแต่พาดพิงตัวเองของเข้าตัวเพราะให้สัมภาษณ์ตายไม่ในปีนี้ตายไม่เยอะผมขี้เกียจออกมาเล่าหลายคนก็คงจะเห็นตามโพสต์ตามอะไรแล้ว ก็พูดไม่ดีเอากันพูดในสิ่งที่ไม่ไม่ควรพูดเยอะแยะไปหมดพูดแล้วของเข้าตัวอันนี้แต่พูดบ่อยๆไม่ดีแต่ว่าตอนนี้ผลงานเนี่ยมันยังอยู่ตรงนี้ เพราะนั้นระหว่างฤดูกาลหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยจนจนถึงปิดฤดูกาลเนี่ย ถ้าเขาก็ยังมีผลงานอย่างแชมเปี้ยนส์ลีกก้าวหน้าเข้ารอบไปเรื่อยๆแล้วก็อันดับในในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันขึ้นไป สี่ห้า หรืออะไรอย่างเงี้ย มันมันยังมีผลงานตรงนี้อยู่มันยังเป็นเกราะป้องกันตัวเขาอยู่แต่คำถามคือว่า มันก็ไม่ใช่ยาวิเศษที่จะช่วยเขานะ เพราะมันอยู่ที่ผลงานจริงๆรับจากนี้แต่ เอฟ เอส จี เขาเป็นผู้บริหารทีมหลังบ้านที่เขาไม่มากระโตกกระตากเขาไม่มาพูดออกสื่อเหมือนเหมือนบรรดาหลังบ้านแมนยูอย่างพวกเซอร์จิมแรดคลิฟอะไรพวกนี้นะเพราะนั้นเนี่ยสล็อตก็ยังหนังเหนียวณจุดนี้อยู่นะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะ รอดพ้น การโดนปลดออกถ้า ผลงานเขาไม่ได้ดีแฟนบอลไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องกังวล ผลงานจะเป็นตัวชี้อย่าไปรีบไล่นะครับ อย่าไปรีบไล่โดยขนาดแช่งให้ทีมเล่นให้แพ้เพื่อเอาสล็อตออกเนี่ยอย่าไปทำงั้น มัน ต่อให้ชนะถ้าชนะไม่สวยหรือผลงานมองดูแล้วไม่มีทิศทางอาจจะตกรอบแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยอันนี้ไม่รอดอยู่แล้ว ปิดท้ายด้วยอาร์เซนอลไหวไหมเพราะตอนนี้แฟนๆอาร์เซนอลเริ่มวิตกกังวลแล้ววันก่อนนะครับผมเดินไปผมไม่เติมมันไม่เดินไปปรากฏไปเจอคนดังอยู่คนหนึ่ง ค่อนข้าง act มากนะฮะเป็นแฟนอาร์เซนอลชื่อเสียงโด่งดังคนนี้ใครๆก็รู้จักทั้งบ้านทั้งเมือง ผมก็เลยถ่ายคลิปกันเล่นนะบอกเรื่องของอาร์เซนอล ไปชมคลิปของแกนะฮะแล้วปิดท้ายด้วยที่อังกฤษเขาทำล้อนะไม่เกี่ยวกับผมนะ เขาล้อแฟนอาร์เซนอลล้ออย่างไรเนี่ย ไปชมกันผมส่งด้วยคลิปสองคลิปเกี่ยวกับอาร์เซนอลแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและผลการจับสลากฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและยูโรปาลีกวันนี้สวัสดีครับ
พี่ถึงคุณนะ
รู้จักแมนซิตี้เปล่า เอากลัวยังเนี่ยกลัวยัง
กลัวมาก
ไม่จริงว่า
เครียดด้วย
เออมันเล่นงั้นเนอะ
แม่งเล่นไม่ดี
คุณ
พี่พี่ว่าไอ้นั่นลิโอเฟราพูดถูกอย่างคันกว่าพี่ดูสัมภาษณ์
เออ
พี่ว่าไอต้าแม่งคิดเยอะไป
ใช่ไหมเปลี่ยนแม่งเลยสี่คนบ้าเปล่าเนอะเออ
ว่ามันคิดเยอะไปพี่คือว่ามันคงเครียดอ่ะมันมันคงจริงจังอ่ะเข้าใจมานะแต่จริงๆพี่ว่าสุดท้ายเนี่ยมึงเล่นในแบบที่เป็นมึงอ่ะ
เออ อืม ดีกว่า
ดีกว่า
ใช่ไหม
แม่งเครียดไป
เออแต่เอาใจช่วยนะ
เอาเนี่ยเอ้ยคุณพาเด็กมาเหรอ
เด็กอะไรอีกแล้วนั่นมีคนไหนรู้คนไหนเอาไป
เออดีจ้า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 เจอกันเจอกัน
ไปแล้ว สวัสดีครับ
เจอกัน
We did it! Corner F C forever. We did it! Corner F C forever.